สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้นะคะ ตุ๊กอยู่บนถนนสุวินทวงศ์นะคะ เส้น สามศูนย์สี่ นะคะ มุ่งหน้าไปทางฉะเชิงเทราค่ะ แต่วันนี้จุดหมายปลายทางของตุ๊กนะคะ จะอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปนะคะ ถ้าเรามาจากกรุงเทพนะคะ มาจากมีนบุรีนะคะ เราก็ใช้เส้น สามศูนย์สี่ นี้นะคะ ขึ้นสะพานนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็พอลงสะพานนะคะ เราก็เตรียมเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าไปชมที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับกันนะคะ เนี่ยค่ะ ซอยสุวินทวงศ์ เก้าสิบหก นะคะ แขวงลำต้อยติ่ง เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครกันนะคะ จุดสังเกตค่ะ เตรียมเลี้ยวขวานะคะ ข้างหน้าเนี้ยค่ะ ปากทางเข้านะคะ ถ้าเรามาจากเส้นขุมทองลำต้อยติ่งมาจากถนนร่วมพัฒนานะคะ เราก็จะมาเลี้ยวขวาตรงปั๊มเชลเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เบี่ยงขวานะคะ เพื่อที่จะเลี้ยวเข้าหน้าสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไปทางเดียวกันกับโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีสี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เตรียมเลี้ยวขวาค่ะ เดี๋ยววันนี้ตุ๊กจะพาไปชมทางเข้าที่ดินนะคะ จากฝั่งถนนสุวินทวงศ์นะคะ เส้น สามศูนย์สี่ นะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ปากทางเข้า จากจุดนี้ไปไม่ไกลนะคะ วันนี้เราพามาชมทางเข้าที่ดิน แบ่งขาย สองแปลงสุดท้ายนะคะ อยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับค่ะ แปลงที่ตุ๊กจะพาไปชมวันนี้นะคะ คือแปลงหมายเลขห้าและหมายเลขสิบค่ะ แปลงหมายเลขห้าเนื้อที่ห้าร้อยสามสิบสามตารางวา และแปลงหมายเลขสิบเนื้อที่เก้าร้อยยี่สิบห้าตารางวา ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ อ่า เลี้ยวขวาข้ามถนน ตามรถคันนี้ไปเลยค่ะ เดิมนะคะ สนามกอล์ฟนี้นะคะ ชื่อสนามกอล์ฟเพรสิเดนท์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ นี่นะคะ เป็นทางเข้าสู่สนามกอล์ฟค่ะ เดินทางไปชมที่ดินพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ในบรรยากาศที่ธรรมดานะคะ ครั้งที่แล้วตุ๊กพามาชม ในบรรยากาศช่วงฝนตกนะคะ แล้วก็พามาจากข้างหลังแปลงนะคะ วันนี้เราพามาชมจากด้านหน้าแปลงกันบ้างนะคะ จากทางเข้าทั้งฝั่งถนนสุวินทวงศ์ค่ะ ซึ่งสถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็ได้แก่ทาเกะทาวน์นะคะ สยามพรีเมียมเอาท์เลทกรุงเทพนะคะ เนี่ยค่ะ โรงเรียนบดินทร์เดชาสี่นะคะ แล้วก็ใกล้กับขนส่งเขตพื้นที่สี่นะคะ ที่ดินที่เราประกาศขายนี้นะคะ ยังอยู่ในเขตจังหวัดกรุงเทพมหานครอยู่นะคะ เลี้ยวซ้าย ข้ามคลองไปเลยค่ะ ใช้เส้นทางนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ มาอัปเดตบรรยากาศนะคะ ครั้งที่แล้วเราพามาชมมีสามแปลงใช่ไหมคะ มีแปลงติดเลคด้วย แต่วันนี้แปลงติดเลคแปลง บี สาม เราขายไปแล้วค่ะ วันนี้ก็โอนสดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรายังมีแปลง ห้า และแปลงที่สิบนะคะ สองแปลงสุดท้ายนะคะ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ถ้าใครอยากได้ที่ดินสองแปลงสุดท้ายนี้นะคะ โทรหาตุ๊กเลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินโทรหาตุ๊กเลยค่ะ เงื่อนไขการเป็นเจ้าของก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แปลงที่ห้าเนี่ย เพียงคุณมีเงินดาวน์ ห้าหมื่น บาท คุณก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ ผ่อนเดือนละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น นะคะ ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ส่วนแปลงที่สิบ ดาว หนึ่งแสน บาท ผ่อนเดือนละไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน นะคะ ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ผ่อนไม่เกิน ห้า ปีนะคะ ทั้งสองแปลงเลยนะคะ งวดสุดท้ายเหลือเท่าไหร่โป๊ะได้ค่ะ เงื่อนไขเพิ่มเติมมาคุยกันค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้ที่ดิน แบบผ่อนนะคะ ก็โทรมาคุยกับตุ๊กได้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ พอเจอวงเวียนนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ นี่ค่ะ ถ้าตรงไปนี่คือไปสโมสรนะ ไปคลับเฮาส์ค่ะ แต่เราจะไปชมที่ดินนะคะ โซนติดคลองสุวรรณภูมิ เดิมเรามีที่ดินอยู่ประมาณ สามสิบสาม แปลงนะคะ เราก็แบ่งขายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ สอง แปลงสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของที่ดินที่สุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ นัดชมที่ดิน ซื้อที่ดินโทรหาตุ๊กนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ วันนี้ก็พามาแนะนำทางไปชมที่ดินนะคะ จากโซนด้านหน้าที่ดินนะคะ นี่คือเราวิ่งอยู่ในสนามกอล์ฟแล้วนะคะ เดินทางไปชมที่ดินพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะค่ะ เลี้ยวขวาข้างหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงข้างหน้านี้นะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดของที่ดินแบ่งขายสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ พอถึงแยกตรงข้างหน้าค่ะ ตรงรั้วสีรุ้งข้างหน้านั้นนะคะ ก็เลี้ยวขวาค่ะใกล้จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้านะคะ โซนด้านนี้นะคะ แปลงหนึ่งแปลงสองทางนี้เราก็ขายไปแล้วนะคะ แปลงรั้วสีรุ้งอันนี้ช่วงแปลงที่สองถัดไปนี้ก็จะเป็นแปลงที่สามแปลงที่สี่แปลงที่ห้านะคะ แต่แปลงที่เราประกาศขายเนี่ยคือแปลงที่ห้าอ่าเลี้ยว แปลงที่ห้าคือธงสีแดงปักอยู่หน้าแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ห้าร้อยสามสิบสามตารางวานะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ แปลงที่ห้าตรงธงสีแดงตรงนี้เลยค่ะนี่ห้าร้อยสามสิบสามตารางวา ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ คือแปลงนี้นะคะ และแปลงถัดไปคือแปลงที่สิบนะคะ แปลงที่สิบเนื้อที่เก้าร้อยยี่สิบห้าตารางวา ตรงธงสีเหลืองที่ปักอยู่ข้างหน้าแปลงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงธงสีเหลืองตรงนี้นะคะ อันนี้คือแปลงหมายเลขสิบนะคะ เก้าร้อยยี่สิบห้าตารางวา นี่ค่ะ แปลงนี้ เก้าร้อยยี่สิบห้า ตารางวา ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ หน้ากว้างประมาณ หกสิบจุดสามสอง เมตรนะคะ ลึกทั้งสองข้าง หกสิบสองจุดเก้าหนึ่ง และ หกสิบสามจุดหกแปด เมตรนะคะ ด้านหลังค่ะ กว้าง หกสิบเอ็ดจุดเก้าสาม เมตรนะคะ สำหรับแปลงนี้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเหลือเพียงสองแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็โทรหาตุ๊กนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินโทรหาตุ๊กได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ และวันนี้นะคะ ตุ๊กก็จะไปออกด้านหลังนะคะ แล้วก็ ไปเลียบคลองนะคะ เพื่อที่จะไปทาง คุ้มทองลำไต้ติ่งนะคะ แล้วก็ออกไปลาดกระบัง แล้วก็ขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะ ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ โซนด้านนี้เราขายไปแล้วนะคะ และแปลงที่เขามาทำรั้ว อันนี้ก็ช่วงแปลงหมายเลขที่ สิบห้า ค่ะ ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ นี่เขาก็มาทำรั้วแล้วนะคะ เข้ามาใช้ประโยชน์ นี่แปลงหมายเลขที่ สิบห้า ทำรั้วแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศอัปเดตนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่อยาก ไปข้างหลัง โดยผ่านหน้าโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่ เราก็สามารถที่จะไปใช้ถนนซอยข้างหน้านี้ได้นะคะ เพื่อที่จะไป ใช้เส้นเลียบคลองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะคะ มันจะมีถนนลัดไปด้านหลังค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราพาไปชมที่ดินด้านโซนติดเลคใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราขายไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีเพียงสองแปลงเท่านั้นค่ะ ที่ประกาศขายอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปซ้ายมือค่ะ จะไปเส้นเลียบคลองกันนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ถ้าใครอยากได้ที่ดินที่สุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ติดต่อคุณตุ๊ก เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ เห็นไหมคะ เรามาบรรจบกับด้านหลังแปลงแล้วนะคะ นี่ อันนี้โซนติดคลอง ถ้าเราไปขวามือนี่จะเข้ากรุงเทพไปลาดกระบังแล้วนะคะ นี้เดี๋ยวตุ๊กพาไป เราจะใช้เส้นเลียบคลองนี้ไปเรื่อยๆ จนไปบรรจบกับถนนร่วมพัฒนานะคะ จากถนนร่วมพัฒนานะคะ เราเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ ก็จะบรรจบกับถนนขุมทองลำต้อยติ่งนะคะ แล้วพอใช้เส้นขุมทองลำต้อยติ่งนะคะ ไปเรื่อยๆ ก็ไปบรรจบกับถนนเส้นหลวงแพ่งลาดกระบังนะคะ ซึ่งถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้ากรุงเทพค่ะ ไปสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ ไปขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะ นี่วันนี้เราก็พามาอัปเดตบรรยากาศบริเวณใกล้เคียง ซ้ายมือนี้นะคะ ข้ามคลองไปนี่คือฝั่งนู้นจะเป็นฉะเชิงเทรานะคะ แต่ฝั่งนี้ที่เราอยู่นี่ฝั่งกรุงเทพนะคะ นี่เราพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะ สุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับกันค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ จนพบทางออกนะคะ เส้นร่วมพัฒนานะคะ ซึ่งถ้าเราไปถึงถนนเส้นหลักแล้วนะคะ ก็คือถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปขนส่งเขตพื้นที่สี่ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะกลับเข้ากรุงเทพไปลาดกระบัง ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ไปสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ ไปเซ็นทรัลวิลเลจนะคะ ไปได้หลายเส้นทางเลยค่ะ นี่วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศ บริเวณใกล้เคียงสุวรรณภูมินะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ ครั้งที่แล้วพามาช่วงฝนตกนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยพามาอัปเดตกันอีกรอบนะคะ ในช่วงบรรยากาศปกตินะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะหกโมงเย็นกันแล้วนะคะ นี่ ถ้าใครยังไม่เคยใช้เส้นทางนี้นะคะ ก็ลองลัดเลาะดู ถ้าจาก ปากทางนะคะ ก็คือจุดสังเกตก็คือปากทางก็จะเขียนว่ารับวัดลำไต้ติ่ง นะคะ เนี่ย สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ในการเดินทางเข้าสู่แปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้านี้แล้วนะคะ อืม ขวามือค่ะ ระวังรถซ้ายมือด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พามาอัปเดต ทางเข้าทางออกที่ดินสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อกลับเข้ากรุงเทพกันค่ะ ถ้าขวามือนี่ไปขนส่งเขตพื้นที่สี่ค่ะ ซ้ายมือเข้ากรุงเทพนะคะ เข้าไป ลาดกระบังค่ะ เห็นไหมคะ จุดสังเกตถ้าเรามาจากกรุงเทพก็จะเป็นมุมนี้ค่ะ วัดลำไต้ติ่ง นะคะ หรือถนนวิบูลย์สาธุกิจค่ะ มุ่งหน้ากลับเข้ากรุงเทพกันแล้วนะคะ เราจะไปทางสุวรรณภูมินะคะ ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ที่ดินอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิมากนักนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนร่วมพัฒนานะคะ เชื่อมต่อกับถนนคุ้มทองลำไต้ติ่งนะคะ ถัดไปก็จะเป็นเส้นหลวงแพ่งลาดกระบังนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปแรกที่เราเคยแนะนำเส้นทางจาก หน้ามหาสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาจนถึงสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิ และมาชมคลิปนี้นะคะ ก็จะเข้าใจเส้นทางเข้าออกนะคะ แล้วก็จุดเชื่อมต่อ ที่ดินได้อย่างดีเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กก็กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตุ๊กด้วยนะคะ ถ้าซื้อที่ดินก็โทรหาตุ๊กนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ